สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจา รย์ทุกท่านคะตรุษจีนแบบนี้นะคะช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราต้องไหว้พระขอพรกันค่ะและจะไม่มีใครฮอตไปกว่านี้แล้วสำหรับการนำไหว้พระนั่นก็คืออาจารย์คฑาชินบัญชรนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เก๋ๆเราจะมายืนที่นี่แบบยืนหนึ่งไม่ได้นะ เราต้องยืนสอง
ยืนสองมีหนูมาด้วยนั่นก็คือดิฉัน
เราต้องเป็นคู่
มิ้นท์ มิลิตาวัฒนกุลนะคะ
และผมคฑาชินบัญชรครับ
<laughs> เรียกว่าขออาจารย์นะคะว่าครั้งนี้เนี่ยจะต้องพาไหว้พระขอแบบต้อนรับตรุษจีนแบบเฮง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 เลยเราเลยมาอยู่ที่นี่ราชบุรีทำไมต้องราชบุรีคะ
มาราชบุรีมารับพลังบวกดีๆเสริมบารมีกลับบ้าน ให้ปังๆรับตรุษจีนเพราะว่าเมืองนี้ถือเป็นเมืองมังกร คนจีนเนี่ยถือกันว่าตรุษจีนถ้าเห็นมังกรแล้วจะโชคดี เพราะฉะนั้นที่เมืองราชบุรีเนี่ยจะมีทั้งศาลเจ้ามีทั้งวัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
รวมไปถึงสายน้ำที่มีความสุขมีพลังถือว่าเป็นมังกรทั้งตัว
เดี๋ยวนะคะมังกรทั้งตัวนี่คือแสดงว่ามีหลายจุดเลยเหรอคะ
มีหลายจุดก็คือหัวมังกร ท้องมังกร
ท้องมังกร
เกล็ดมังกร
เกล็ดมังกร
สันหลังมังกร
สันหลังมังกร
หรือว่าหางมังกร
หางมังกร
5 ที่เลย
โอ้โห งั้น
ถือว่าถ้าเราไปนี่ต้องไปให้ครบมิ้นถ้าไปให้ครบนี่แปลว่าจะโชคดี